สวัสดีเด้อจ้ะ เอื้อย Tutaphafan ค่ะ มาค่ะ นี่บ่ค่ะ มากินอันต้มเส้นนำเอื้อยเนาะนี่ ต้มเส้นค่ะ นี่ค่ะ ต้มเส้นก็ เอื้อยก็บ่ได้เสิร์ฟตัวเยอะนะคะ เอื้อยก็เสิร์ฟถั่ว เสิร์ฟถั่วแล้วก็เลยเสิร์ฟอันน้ำพริก น้ำพริกอันที่ว่าทำมา อันทำขิงทำเองเนาะค่ะ น้ำพริกขิงใส่อันหัวหอม เอื้อยทำ เอื้อยเสิร์ฟกระปุกไว้ เอื้อยเลยเอามาราดมันลง ก็แซ่บเด้ค่ะ หอม อันออกเผ็ดๆ แด่ ก็ต้มแล้วก็ ต้มอันนี้ค่ะ ก็ปานอัน เอื้อยก็บ่ได้เสิร์ฟตัวเหลือเยอะ มันก็ยัง เบิ่งนะ เบิ่ง กินแบบอันบ่ได้เสิร์ฟเนื้อ บ่ได้เสิร์ฟแต่เด้อค่ะ ก็ต้มแล้วก็มันมีน้ำซุปมันอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็เฮ็ดแบบแห้งๆ แด่ใส่ค่ะ คิดอยากกินค่ะ ก็เลยมาค่ะ กินนำกันเนาะค่ะเนาะ คุยกันไปนำ กินนำกัน กินนำคุยนำ เบิ่งอันนี้ก็น้ำขิง อันนี้เอื้อยก็หั่นขิงเสิร์ฟ ขิงอันที่ว่าขิงทำเป็นน้ำพริกดอกค่ะ หมู่เพิ่นก็แอดมาหาค่ะ ว่าเป็นสิเลอตุ๊กตา ตัวเป็นไข้ เอื้อยก็บอกเพิ่นไปว่าเอื้อยบ่ได้ติดเชื้อแล้ว มันปลอดเชื้อ เพราะว่าเอื้อยอันไปเทสแล้วเนาะค่ะเนาะ อันเอาเลือดไปตรวจแล้วค่ะ บลูทเทสนี่ก็เพิ่นก็บอกว่าบ่ได้มีติดเชื้อแล้วค่ะ เอื้อยเพิ่นก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆ ที่เป็นห่วงค่ะ แต่ว่าเอื้อยยังไออยู่ แล้วก็มีเสลดเท่านั้น เอื้อยก็บอกเพิ่นไป แล้วก็เมื่อยอยู่ เมื่อยอันเมื่อยอยู่ แต่ว่าเฮาก็ค่อยๆ อันพยุงตัวเองขึ้นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาเป็นหนักสินี่นะ แต่ว่ามันก็บ่แม่นว่าสาเหตุที่ว่านั่นนะ เฮาอ่อนแอแม่นบ่คะ เฮาก็ค่อยๆ ไป แล้วก็เอื้อยก็เอ็ดหั้นเอ็ดนี้อยู่ เมื่อวานนี้ก็เลยคุยว่าเมื่อวานนี้เฮาก็ไปอันกวาดอันเบอร์ไม้ข้างหลังสวนซันนี่น้อยนึงว่ะ ก็บอก อันนี้ก็เล่าให้ฟังเนาะค่ะ เพิ่นถามมา มา แซ่บค่ะ น้ำหนักที่ช่วงเอยเป็นไข้นั้นลดไป 5 กิโลเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ก็มาขึ้น <coughs> มันก็มีขึ้นๆ ลงๆ ถ้าละมื้อละเอยกิน เอยพยายามกินหลายมันก็ขึ้นเนาะค่ะ เป็นกิโลเนาะค่ะ แต่ว่ามันถ้ามื้อหรือเฮาว่าเฮากินน้อย ก็บ่แม่นว่าน้อย กินธรรมชาติของเอยอยู่แล้วก็ มันก็ขึ้นๆ ลงๆ ก็ประมาณอัน 6-7 ขีดนี่ค่ะ ก็ยังบ่ได้ขึ้นหลายปานเลย แต่ว่าเอยก็รู้สึกว่ามันสดชื่นขึ้นทุกคนบ่ เฮาบ่ได้ไอ เฮาได้กินยาของอันยาฆ่าเชื้อเนี่ยค่ะ มื้ออื่นก็หมดมื้อสุดท้ายก็ได้ ก็ต้องเบิ่งว่ามันเป็นสิเหรอ อันนี้ก็มากินต้มเส้นกับเอยเนาะค่ะเนาะ กับเอย Tutaphafan แบบง่ายๆ ทีแรกว่าน่ะเสิร์ฟไข่ก็เลยบ่ได้เสิร์ฟค่ะ ก็อันจีกสองอันเส้นนำสองนะบ่ค่ะ อันต้มแล้วก็เสิร์ฟผัก แล้วมาเสิร์ฟอันน้ำพริกอันขิงกับหอมกับอันมะนาว แซ่บค่ะ หอม หอมหอมดี กินกับบ่เผ็ดเยอะก็พอดี อัน <coughs> พอดีคักเอยว่าหั่น เว้าเรื่องหมู่ค่ะ เพิ่นก็กดมาถาม เอยก็ตอบไปเนาะค่ะเนาะ เพราะก็ธรรมชาติของอันการมีมิตรสัมพันธ์ที่ดีเนาะ ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆ ที่เพิ่นเป็นห่วงค่ะ เพิ่นก็ว่า เออ โตหายไวๆ เด้อ เพิ่นว่า ก็มันเป็นการเจ็บป่วยเนาะค่ะเนาะ เจ็บไข้ผู้เหลือ ลางคนก็เป็นน้อย ลางคนก็เป็นหลาย มันก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ ถึกช่วงเวลา เอยมาคิดเบิ่ง เอยก็บ่คิดว่าเอยน่ะเป็นเด้อค่ะ ว่ามันเป็นแล้วมันก็คือเอยเว้านี่ต้องดูแลตัวเอง เป็นแล้วยาก ยากก็คือยาก คือว่าเฮา เพียเฮานะ อันร่างกายเฮานะได้อยู่ที่จุดเดิมเสียค่ะ มาเอา วันนี้ก็กินต้มเส้นมาค่ะ